สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องดามาตามแม่กง แม่กง เลขน้องสาวเข้า2งวดซ้อนงวดนี้งวดที่3พี่น้องเลขห้างเดียวพี่น้องรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ลูกเคยคอยรับบ่เนาะลูกเคยคือเงียบ
บ่ บ่มีว่าหลับ
แต่อยากหัวมื้อวานนี่อันเอาแต่ยังหนา นำหาแม่กงฮอดนา ได้ยินข่าวว่าได้เลขเด็ดเลขดีมาแม่กงสูตรแม่กงบ่ค่อยได้เฮ็ดแล้วบ่คะ
โอ๊ย มันบ่เข้า
บ่เข้าเลยบ่อยากเว้า
เนาะ เออ เลยบ่อยากเว้า
ย้าน FC ว่าลงทุนนำนู่นนี่นั่นบ่แม่
แม่นแม่น แม่นค่ะ
แล้วงวดนี้ฝันดีบ่
บ่
อันคือได้ยินว่าน้องสาวแม่
อืม
เพิ่นได้น้องแมวมาบ่
เออเพิ่นเฮ็ดมา
เพิ่นเฮ็ดมาจักงวดแล้วแม่
3 นี่ล่ะงวดที่ 3
น้องแมวนี่หนูก็บ่เคยเนาะ
แมวบอก
ฮะ
เพิ่นว่าเทื่อจั่งหนึ่งแมวบอก แต่
เอาแมวเว้าได้บ่แม่
เออ แล้วก็เพิ่นมีน้องแมวอยู่เรือนเพิ่น
อื
อืม
ม
บอกมา 2 งวดแล้ว
สองงวดนี่เข้ามันบ่
นี่งวด
สรุปว่าแมวบอกหรือน้องแมวทำพิธี
จ้ะ
เพิ่นมีน้องแมวอยู่เรือน
จ้า
อืมจ้ะจ้ะ
เพิ่นมีน้องแมวอยู่เรือน
น้องสาว น้องสาวแม่กง หนูสิสอยอยู่ถามบ่กล้า
อันเพิ่นงวดสองงวดนี่เข้าบ่แม่
เข้า
อ๋อ
เขามาสองงวดแล้วบ่
เข้ามา 2 งวดงวดแรกแรกแรกเพิ่นบอก
จ้ะ
62
62ก็หวังได้อยู่ตัวหกที่มันออก 662เนาะพี่เนาะ
นั่นแหละ แม่น นั่นแหละ
62มานี้ล่าสุดนี่เข้าบ่จ้ะ
งวดว่างหั้นน่ะเพิ่นก็บอก 65
โอ้65ก็ตรงๆเลยตัวนี้
เอา
เลขคนส่วนมากสิเป็นหางเดียวแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้แต่ตามันอยู่เด้อว่าหางเดียวไหม
อันน้อง น้องก็น้องอยู่แต่ว่าหั้งอิหยังเลขออกแล้วเจ้าจั่งได้รู้จัก
อ๋อคือเลขออกแล้วจังรู้จากเขาอ๋อ
จั่งได้ยินเออ
เอาแม่บ่ได้ไปหาน้องสาวบ่
จ้ะจ้ะ
บ่ บ่ได้ไป
ช่วงเลขบ่ทันออกแม่บ่ได้ไป
บ่
อยู่คนละหมู่บ้าน
หาเพิ่นบ่
บ่ไป
แม่นบ่แม่อยู่คนละหมู่บ้านแม่นบ่จ้ะ
คนละบ้าน เออ
น้องแท้ๆนี่บ่จ้ะ
บ่ น้องพี่น้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้อง
เออพี่น้อง
อ๋อจ้ะจ้ะ
พี่น้องกัน
พี่น้องห่างๆหรือ
อืม
พี่น้องห่างๆกัน
จั่งใดแม่
อืม
งวด
น้องแมวทำพิธีหรือแมวบอกเป็นโตคะแม่เอาหนูสอ
เพิ่นมีน้องแมว ได้ยินว่าเพิ่นมีน้องแมวอยู่เรือน
อืมเ
จ้า
เออ
ดี๋ยวเพิ่นเอามาทำพิธี
แล้วเพิ่นก็มีแมว
อืม
มีแมว
จ้ะ
มีแมวแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ได้น้องมัน เอามาไว้เรือน
อืม
เพิ่น
เลขนี่แม่เพิ่นเอาจั่งใด
บ่รู้เพิ่นฝัน
เลขเพิ่นฝัน
แม่น เพิ่นฝันว่าแมวบอก
เพิ่นก็สิมีแนว เพิ่นก็สิมีแนวอันนี้ล่ะ
เพิ่นฝันว่าแมวบอก
แมวบอก
อืม
แมวบ่ได้บอกจริงๆแต่ว่าเป็นฝันว่าแมวให้
บ่ ฝัน แม่น
อืมจ้ะจ้ะ
แมวให้แมวบอกอ๋องวดนี้ฝันอีกแล้ว
แม่น เพิ่นได้แล้ว ได้ 15 บ่
สามตัวเลยมั้ยได้
ได้ตัวใดแม่
จะ
ได้ 15ตัวเดียว
อะไร 15ตัวเดียวขอรอพี่น้องเอ้ย
อืม ฝันว่าแมวบอกแต่ละงวดนี่จะบอกหางเดียว
แม่น
ตลอด
แม่น
คือครอบครัวนั่นเพิ่นเลี้ยงแมว
แม่น
แล้วมันคลอดลูกเพิ่นก็ได้น้องแมวมา
น้องแมวเออเพิ่นได้น้องแมวอยู่เรือน
อืมถ้าเป็นภาษาไทยเพิ่นสิเอิ้นอั่น
เพิ่นเอาไปเรือนเพิ่น
ลกบ่
ลกแมว
ลกแมวเนาะ
ลกแมว
เออ
ได้มาแล้วเพิ่นว่าได้โชคได้ลาภหนูก็เคยได้อยู่เที่ยหนึ่งได้มาแล้วงวดแรกหนูได้หนูถูกรางวัลที่ห้า
แม่นแม่น เออ
ได้อีหลี
อืม
อืม
งวดที่แรกเพิ่นได้ 62
จ้าจ้ะ
ตรงๆ
งวดว่างหันเพิ่นได้65
พุ่นน่ะ65 62ตรงๆ
เพิ่นได้งวดละจักบาทแม่
เพิ่นบ่เป็นคนซื้อเลขหลายดอกแม่อันนี้
อืม
อืมเอาสรุปว่าเพิ่นถูกสองงวดแล้วตอนนี้
ได้ยินว่าเพิ่นบ่ซื้อ ซื้อ2 งวดแล้ว
อืม
ก็มาลุ้นกันว่างวดนี้งวดที่สามเนาะว่ามันสิ
แม่นแม่นงวดที่สาม
ตั้งแต่เพิ่นได้น้องแมวนี่เพิ่นถูกสองงวด
อืม จ้ะ
แม่นแม่น
แล้วโอ้ โอ้โอ้
ถูก2งวดแล้วนี่งวดที่สามมันสิเป็นจั่งใดเราได้ยิน
แม่นแต่ว่ามันก็น่าลงทุนมันเป็นเลขหางเดียวไหมจ้ะ
หางเดียว15 ตัวเดียว
หางเดียวเข้ากับเข้าหลุดก็หลุดแหมพูดถึงไหมจ้ะมันบ่แม่นเลขหลาย
ที่เพิ่นถือมาสองงวดมีแต่บนตลอดเนาะ
อืมเน้นบนเลยเนาะเน้นบน
บุญเลยบ่คันซะอัน62
มันหางเดียวเนาะบนล่างอะเนาะ
บนล่างอะไร หางเดียว
เลขน้องสาวฝันเนาะน้องสาวแม่กงเนาะอืม
น้องสาวเออน้องสาว
คือเวลาอันเลขออกแล้วเราจังรู้ว่าเพิ่นได้มาอยู่บ่จ้ะโอ้น่าเสียดายเนาะสองงวดละ
แม่นอืมโอ๊ยเสียดายก็นางว่า
เอางวดนี้เราลองเบิ่งจ้ะ
บ่
แล้วมื้ออันงวดนี้แม่ไปจั่งใดคือ
โอ๊ยน้อง
ไปเห็นเพิ่น
น้องหั้นแหล้วไป
อืม
อืม
แต่นายเนาะบัดสองงวดคือบ่ไปหากัน
อืม
จัก
เลยสิได้นำเลยสิได้นำเพิ่น
จักว่าเป็นอิหยัง
บ่ได้บุญวาสนาเรามันยังบ่พอแหม
เออ อืม
หางเดียว
บัดนั้นล่ะจั่งใดจั่งไป
อืม
น้องล่ะไปหา
สองงวดซ้อนนี่ตรงๆเลยบ่ได้กลับเนาะ
แม่น 65
อืม
อืม
ก่อนนั้น
จ้ะ
จ้ะ
62มางวดนี้นี่15ตัวเดียวพะนะ
อืม อันสามตัวก็บ่มี
บ่
อืมตั้งแต่พัดได้น้องแมวแต่พัดแมวออกลูกมานี่
ยังว่า นั่นแหละเพิ่นได้ 2งวด
ถูกสองงวดแล้ว
อืมได้62 แล้วก็มา 65
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ทำพิธีเพิ่นเอามาถือไว้แล้วเพิ่นก็ฝันดีเอง
แม่น แม่นแม่นเพิ่นฝันเอา
เพิ่นให้โชคเนาะ
อืม
ว่ายังไงว่าเพิ่นได้ลูกแมวมาแล้วเพิ่นโชคดี
เออ
อืม
คือว่าบางทีเอาไปฟันคือฟัน พูดง่ายๆฟันแล้วเลขเข้าใช่ไหม
เออมันละเข้า
อืม
อืม
อีหลีเนาะ
คล้ายๆว่าฝันจั่งใดก็ได้ซื้อจั่งใดก็เข้า
แม่นๆจ้ะ ฟันจั่งใดก็เข้าเลข ซื้อจั่งใดก็ได้
คนฮอด
คนมีดวง
ดวงขึ้นเนาะ
ดวงขึ้นดวงลงคนเรา
สรุปว่างวดนี้เพิ่นให้มา15หางเดียว
หางเดียว
แม่กงคือได้ยินข่าวว่าแม่กงได้ลอตเตอรี่จักใบแล้ว
ได้แล้ว4ใบแล้ว
อืมโอ้ไปซื้อกักไว้ตัวนี้
แม่มันนี่
สี่ใบเลยพุ่นว่าพี่น้องเอ้ยมันก็พอมันก็น่าลงทุนเนาะเพราะ
15 2ใบ
เดี๋ยว
ว่าเลขมันหางเดียว
อย่าบอกได้ว่าอั่นไปขายทองซื้อเลขตัวนี้
บ่
ห่วย
บ่
<laughs> สิลงทุนปานนั้นบ่เด้
15 หางเดียวพี่น้อง
ไปใช้หนี้แล้วเด้นี่
เลขน้องสาวเพิ่นตั้งแต่แมวคลอดลูกเพิ่นได้ลูกแมวมาเพิ่นถือสองงวดซ้อนงวดแรก62งวดที่ผ่านมา65งวดนี้15ก็บ่รู้ว่าสิอยู่บนหรืออยู่ล่างสองงวดที่ผ่านมานี่เข้าบนเนาะ
อืม
ค่ะ
ตรงๆบ่ได้กลับซ้ำ อืม ก็แม่ไปซื้อลอตเตอรี่นี่แม่ก็ซื้อแต่15ติ51บ่ซื้อบ่
มันก็น่าลงทุนเด้นี่ ไม่โกงพี่น้องเด้อ
ซื้อ
อย่างละ4
อย่างละ2ใบ
โอ้อย่างละ2 ใบ
อ๋อ 1551บ่
15 51
เพิ่นไปซื้อ
ลอตเตอรี่
152ใบ512ใบแม่นบ่จ้ะ
ค่ะ
แม่นเพิ่นซื้อกลับ
จ้าจ้ะ
ซื้อกลับ
ซื้อกลับนำเพิ่นว่าเออ
กลับเอา
ไปกลับด้วยนะคะเนี่ยบ่เลขเพิ่นบ่หลายพี่น้องมันน่าลงทุนผู้ใดทุนน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ที่แรกว่าสิบ่สัมภาษณ์อดบ่ได้เนาะเลขหางเดียวผู้ใดสิบ่มักมันบ่ได้ลงทุนหลายแหมคันเลขหลายโตบินค่าสองหนูแล่น
แม่น เลขหางเดียวพี่น้อง แม่นแม่น
ขับมอไซค์หนีเลยเด้
อืม
อีหลีคันเลขน้อยโตหนูยับเข้าอยู่เพราะว่า FC เพิ่นก็ทุนบ่หลายคือกันนี่ล่ะ
15ตัวเดียวเพิ่นว่า 15 ตัวเดียวมื้อนั้นพ่อใหญ่อันนั้นมาขายลอตเตอรี่เนาะพ่อใหญ่นายบ้านเนินลาดแหม
แม่นมันน่าลงทุน จ้ะ
จ้า
แม่เพิ่นลืม3อันลืม23นั่นเพิ่นลืม
ซื้อไว้แต่มื้อใดนี่แม่
ซื้อแต่ไว้แต่โดนแล้วเลย
เอ้าอย่าบอกได้ว่าเพิ่นได้แต่ต่องวด
ซื้อมาแล้ว
แม่น
เอ้า
ว้าเฮาไปอยู่ไสวะเฮาไปอยู่ไสหึ
เพิ่นได้ตั้งแต่โดนๆ เพิ่นได้แต่
เฮามาเฮาบ่พ้อ
อืม
โดนๆเลย
เพิ่นเฮาพ้อแต่น้า
จ้ะ
เออเพิ่นได้แต่โดนๆน้อง
จอย
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
ไอ้น้องข้อยนี่เพิ่นไปหาเขาไปหาแล้วเลยมาเว้าปันเอื้อยฟัง
จ้า บัดนี้
ได้มาแล้วเด้อ
บัดแม่ซื้อแล้วแม่ฝันบ่
บัด บ่ฝันฝันจักฝันว่าจั่งใดจำบ่ได้
นึกว่าได้เลขมามาเสี่ยงว่าจ้ะ
แสดงว่าสลากกินแบ่งออกมาคุบไว้เลยตัวนี้
เออเพิ่นมามื้อแรกเลยมาขายลอตเตอรี่มื้อแรกเลย
อืมจ้ะ
แม่ก็เลือกเอาเลือกเอาเลย
อยู่ทงอยู่ทาเพิ่นก็มาได้ลอตเตอรี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
มาแผ่นบักใหญ่
มาจนว่าเพิ่นเคยมา
อืม
มา
แหมแผงใหญ่
อืม
มากางแผงบักใหญ่เลย
ซ้ำ
จ้ะ
เฒ่าผัวเฒ่าพ่อใหญ่นายแหม
เพิ่นพ่อนาย
พ่อใหญ่นาย
อุ้ยแสดงว่าได้ตั้งแต่ต่องวดพู้นตัวนี้
แม่น
หนูก็นึกว่าเพิ่นไปทำพิธีเพิ่นบ่ได้ทำพิธีตั้งแต่แมวคลอดลูกมาได้น้องแมวมานี่ถูกสองงวดแล้ว
บ่ ถูก 2งวดแล้ว62ก็ถูก65นี่ก็ถูก
แต่ว่า
อืม
นี่
หั้นบ่ซื้อหลาย
บ่เพิ่นบ่เป็นคนเล่นเนาะ
อืมซื้อ20 30พอได้ลุ้นไหมจ๊ะ
เออ
ซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงแล้วเอกชนสิซื้อบ่นี่
อืมอืม
ซื้อ
<laughs> ซื้อเนาะ
ซื้อแท้
เด้อจ้ะ
มันก็ตรงกันหลายสำนักอยู่เด้อเนาะ
สรุปเลขแม่กงนะคะ เลขน้องแมว
อย่างเดียว
15หางเดียวพี่น้องมันน่าลงทุนเนาะเลขมันบ่หลายแม่พี่น้องถือกก็ถือบ่ถือบ่หลุดก็บ่เป็นหยังเนาะเลขหางเดียวแม่พี่น้องแค่เฮาไปกลับซื่อเนาะ
เพิ่นอาจสิเฮ็ดพิธีแต่เพิ่นบ่อยากเว้าหลายเพราะว่าตั้งแต่เลขออกใหม่ๆมันสิเป็นวันพระ
อืม แม่นแม่นแม่น
อืม
วันพระตั้งแต่ต้นงวดเพิ่นอาจสิเฮ็ดวันพระแต่ต้นงวดเลยเพิ่น
เออ
อืม
ก็สิบ่ได้เว้าหลายนั่นนะ
อืม
แต่ว่าให้แต่เลขมานี่ก็โอ๊ยสุดยอดแล้วเนาะบางคนเพิ่นสิแพงเดะสิบ่ให้
อืม รู้แล้วอะไรนะ อืม แม่นแม่นบางคนเพิ่นก็ถือเขตว่าบอกไปแล้วมันก็ย้านมันเคลื่อนย้านหยังแม่น
แม่น เคลื่อนเออ
แล้วแต่เขตแต่คนบ่คือกันแม่จ้ะ
อืม
มันบ่ค่อยเคลื่อนเลยก่อนหนูสิว่าเลขนี่มันสิออกมันก็ออกมันก็บ่เคลื่อน
อืม
เห็นของพระอาจารย์กฤษณาเนาะ
อืม
ปล่อยลงแหม6อัน65 65 อยู่ว่าซั่น
65 65ก็ออกตรงๆ
ติงวดว่าหั้นนั่นบ่
สี่รอบเว้าแต่คำเก่า65 มันก็บ่เคลื่อน
อืม อืม อืมมันก็บ่เคลื่อน
มันก็ออก
ถ้ามันสิออกนะว่าง่ายแต่ว่าคนเฮา
อืม
พี่น้อง
มันถือเขตบ่คือกัน
เออ
บางคนก็แพงเลขเด้ได้เลขเขาไปถามแม่นบ่
เลขน้องสาวแม่กงนะคะ15 หางเดียวนะคะ
บ่มีบ่มีเพิ่นว่าอ้าวก็มันก็
อัน นี้เพิ่นก็บ่แพง
มันสิทธิ์ของคนเนาะมันสิทธิ์ของเฮาคนเฮา
เพิ่นบ่แพงเดะ
บ่คันพวกหนูไปเพิ่นสิเว้านำบ่แนวเราบ่จักกันกับเพิ่น อ๋อผัวเพิ่นตายแม่นบ่แม่
แม่นแม่นพ่อใหญ่เถาะ
ที่ว่างานศพ
ตายบางใดนะที่ว่าเฮาไป
เห็นเห็น
ล่าสุดเลย
ตายล่าสุดนี่แหละจ้ะ
บ้านน้อยปะกุง